กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผม Eternal Evolution นะฮะ ตอนแรกมันเป็น ซี บี ที จำได้ไหมฮะที่ผมพาเล่นนะฮะตอนนี้มันเปิดจริงแล้วใน store ไทยนะฮะตอนนี้สูงสุดมีแค่สามเซิร์ฟนะฮะ ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาย้อนวันวานอดีต นะฮะแต่อันนี้เปิดจริงแล้วนะมีภาษาไทยด้วยนะฮะยังไงก็มา ลุยกันเลยนะฮะ อ่าใครเคยเล่นก็จะจำได้นะภาพจะสวยมากต้องไปปรับเอานะ นี่ก็ปรับเต็มสูบเลยนะฮะ ตอนแรกมันจะไม่สวยนะต้องปรับเอานะฮะไปที่ตั้งค่านะ เกมจะแนวประมาณนี้เลยครับผมเป็นกึ่งกึ่ง idle นะต่อสู้ใช้ ulti ถ้าไม่ตาย ตัวละครซ้ำไว้อัพนะขีดความสามารถนะฮะ อ่านี่ฮะ ถ้าใครจำได้ก็ตอนนั้นจะเป็น ซี บี ที นะฮะแล้ว Gmail เก่าใช้ไม่ได้ท่าน เออ เมลเก่าใช้ไม่ได้เพราะตอนนั้นมันเป็น ซี บี ที นะฮะ closed beta แต่เนี้ย Open Beta แล้วเนี่ย แต่ว่าหน้า title มันจะเขียนว่า อะไรไม่ใช่ตัวเต็มอะไรทดลองอะไรเนี่ยไม่ไม่ต้องไม่สนใจนะอันนี้มันเปิดจริงแล้วเปิดจริงแล้วนะครับ Open Beta แล้ว อ่าเล่นได้เลยนะฮะ เพราะว่าเปิดจริงแล้วเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะไม่ใช่ ซี พี นะฮะเพราะว่าตรงหัวข้อ ก่อนเข้าเกมนะฮะ อ่ามันไม่ได้เขียนว่าทดลองใช้นะ ถึงทดลองใช้มันก็จะเป็น ตัวเต็มตัวจริงนะฮะตัวนี้นะฮะมียอดดาวน์โหลดแค่ ห้าสิบเค นะฮะผม เป็นเกมที่ภาพสวยมากน่าเล่นมากนะฮะ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งนะฮะผมจะมาเล่นคัดจังหวะ อ่าของเกม อ่า วันพีซเพราะว่าวันพีซมันอ่าเดี๋ยวรอให้เลเวลห้าสิบก่อนนะฮะค่อยๆเล่นไปแล้วก็เล่นเกมนี้แล้วก็วันพีซต่อด้วยเนาะ แล้วมันมีภาษาไทยสนุกนะฮะ ตอนนั้นผมก็จำไม่ได้แล้วตัวไหนดีบ้างนะฮะต้องไปย้อนดู stream เก่าๆนะฮะ แต่เกมนี้ก็ภาพ รู้สึกมัน drop ลงนะ ตอนแรกผมเนี่ยปรับสุดมันภาพมันต้องสวยกว่านี้อีกนะ เออผมรู้สึกว่า ภาพ drop ลงนิดนึงนะตอนนั้นไอตัวนี้สวยกว่านี้ รายละเอียดตัวบอสเนี่ย ตัวใหญ่ๆสวยกว่านี้นะฮะ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นเนาะก็ น่าสนใจก็เพื่อนๆก็อยากเล่นก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างใต้ description เนาะ ถ้าหาไม่เจอก็ลิงก์ก็ สามารถ copy ชื่อเกมวางได้เลยครับผมก็เจอเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าผมก็เล่นตั้งแต่ ด่านหนึ่งมาเรื่อยๆนะฮะเหมือน drop นิดนึงนะครับว่ากราฟิกผมปรับสุดแล้วตามจริงมันจะเนียนกิ๊บกว่านี้แสงเงาอะไรเงี้ย ดีกว่านี้เลยแหละนะฮะเขาอาจจะ drop ลงจากตอนทดสอบเพราะว่าอาจจะมือถือ บางเครื่องรองรับไม่ได้อะไรเงี้ยก็ เนาะก็ drop drop ลงมานิดนึง กับความเงาวาวของตัวละครนะฮะอ่า ตัวนี้ใครเกมนี้ใครจำได้ตอนที่ผมพาเล่น ซี พี ที เนาะ มันเป็นโค้ด beta นะแต่ว่าเป็นโค้ด beta ระยะ ยาวอยู่เหมือนกัน นะประมาณนั้น ลองดูนะนะใครสนใจก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้นะ เสร็จปุ๊บก็ต่อด้วยวันพีซตีกิวอลเหมือนเดิม พอช่วงทุ่มหนึ่งก็ <laughs> คือวันพีซมันต้องเลเวลห้าสิบอะครับผมเออมันถึงจะไปต่อได้นะ อีกนานเลยแหละนะฮะ ก็เอาเกมนี้มาฆ่าเวลาไปก่อน ฝากไปด้วยตอนบ่ายนะเกมเอ่อ Dynasty สามก๊กนะฮะ น่าเล่นมากนะตอนนี้ยังมีเซิร์ฟเดียวอยู่นะ ตอนนี้กิวเราขึ้นที่หนึ่งแล้วก็ ไปล่าพี่สุรชัยมาแล้วนะฮะ แกก็ ตอนแรกแกเล่นไม่ได้มาเติมเกมไม่ได้ ตอนนี้แกเติมเกมได้แล้วนะตอนนี้ กิวผมก็น่ากลัวแล้วส่วนอ่า Dynasty สามก๊ก อ่า ของผมกิวชื่อ เอ็ม ทู Game นะฮะ M แล้วก็เลขสองแล้วก็เกมเพราะว่าไม่รู้มันมีคนจังไรไปตั้งชื่อกิวผมเฉยเลยนะฮะ ไม่รู้มันไปตั้งทำไมนะฮะ อืมเดี๋ยวเจอกันแล้วหนาวแน่นอนนะฮะแต่ว่ายังไม่เจอนะฮะ ยังไม่เจอกิวปลอมเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยต้องมาใช้ M แล้วก็เลขสองนะฮะ ทู แทนนะฮะ แล้วก็ จี เอ็ม อี นะฮะ ไม่รู้เขาทำเพื่ออะไรนะฮะ ไอหากิวชื่ออื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ท้ารบต่อไปนะฮะก็มาเจอบอสด่านสุดท้ายแล้วนะเห็นไหม ผมว่ามันความละเอียดมันหายไปตอนแรกมันแบบโหมันมันมันวาวมากเลยครับเนี่ย ใหญ่ตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ เงาของชุดเกราะจะวาวมากนะเห็นไหม drop ลงเนาะถ้าใครเคยเล่นจะรู้ว่า drop ลง เขาคงแบบคือบางมือถือบางบางเครื่องมันใช้ไม่ได้อะ ถ้าไม่เล่นในโปรแกรมจำลองอะนะ นี่ฮะประมาณนี้เลยครับ นี่ตัวเท่าบ้านเลยนะแล้วมันง่ายตรงที่ว่ามีภาษาไทยนะฮะ ตอนนี้สูงสุดมีอยู่แค่เซิร์ฟสามเนาะ เดี๋ยวเรานัดกันเราเล่นเซิร์ฟสี่ดีกว่า อ่า พรุ่งนี้น่าจะเซิร์ฟสี่เปิดนะครับผมเนาะ หวังว่าคงไม่เจอไอ้กิวปลอมอีกนะ พอผมลงคลิปเสร็จปุ๊บแม่งไปตั้งกิวปลอมโชว์อีกนะ อย่างเหี้ยเลยนะ เออไม่รู้เขาทำมันเพื่ออะไรเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ผมจะชอบตั้งชื่อกิว เอ็ม ทู Game อยู่แล้วใช่ไหม ผมไปเจอเอ้าไอ้เหี้ย ใครมันตั้งแซงหน้าเราวะเนี่ย อาจจะแกล้งด้วยความน่ารักแต่ว่าผมไม่น่ารักด้วยนะ เออ อย่าอย่ามันอย่าคือกิวมันมีหลายชื่อเนาะจะตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่อะไรเงี้ย มาตั้งชื่อเหมือนกันมันมันเกินไปนะฮะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ stream นะฮะตอนทุ่มหนึ่งแล้วกันนะเกมนี้ตอนบ่ายจะเป็นเกม บันทึกลับสามก๊กเนาะ อืม อันนี้ก็ใครจะเล่นก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูก่อนว่าจะนัดเซิร์ฟสี่หรือหรือว่าเซิร์ฟห้าดีนะฮะ น่าเล่นภาษา มันเป็นเกมแบบ มีหลายตัวละครมากมีหลายเผ่ามากนะฮะ นี่เรียบร้อยบอส เราจะได้ของเนาะไว้อัพไปนู่นทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ต้องมามาลื้อความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> มาลื้อความรู้สึกใหม่นะฮะ ว่าเราจำไม่ค่อยได้เนาะว่ายังไงอ่ะ นี่ภาษาไทยก็โปรดคลิกปุ่มเพื่อกลับไปพื้นฐานนี่แหม ตอนแรกไม่มีภาษาไทยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นเนี่ย เนี่ยมีภาษาไทยแล้วนะจ๊ะ เยี่ยมยอดกระเทียมดองเลย ตอนนั้นเราก็เล่นกันเนาะไม่มีภาษาไทยแต่ว่าสนุกอยู่นะ แต่ skill สกิลเออสกง skill นี่แปลกันยับเลยนะฮะ อันนี้ก็ระบบของอ่าฐานทัพตรงนี้เปิดนะ มันจะเปิดเรื่อยๆครับผมเนี่ยจะเปิดนู่นเปิดนี่เปิดนั่นตามเลเวลเราเนาะ กาชาเกลือ <laughs> ไม่ต้องตกใจครับตัวนี้ได้ทุกคนเนี่ย ก็ใช้ได้แบกตอนต้นนะฮะ จะมีตัวแท้งผมแหละที่เก่งที่สุด มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้อันนั้นหนามากนะเก่ง อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้แล้วกันนะฮะ อ่าตอนนี้ยานมาแล้วนะฮะท้ารบนะฮะ ฮีโร่ก่อนหนักระดับ elite ตัวใหม่ได้เข้าร่วมทีมของคุณเพื่อรับ อ่าเพื่อสู้รบไปพร้อมกันนะฮะอ่า แปลดีมากนะนี่ก็เอามาปุ๊บนี่ฮะ มันเป็นแท้งเราต้องยืนหน้านะฮะ ชวบ เห็นไหม ง่ายไหมตัวเนี้ยมีภาษาไทยแล้วด้วยนะฮะ ช่วงนี้ยังไม่มีเกมเลยเดี๋ยวพาเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงนะฮะ สไตล์ช่องผมอยู่แล้ว อ่าฟันไปเลยโบ๊ะนะฮะ ตัวซ้ำ มีประโยชน์มากนะตัวเกมนี้ เผ่าเดียวกันตัวซ้ำเดียวกันได้นะฮะเอาไว้เอาเวก ทำตัวละครทำอะไรเงี้ยเนาะ นี่เป็นไง ตัวใหม่นะฮะ อ่าอันนี้ก็ห้างสรรพสินค้าก็พวกอ่าแพ็กเกจต่างๆนะฮะ ในร้านค้ามีทุกอย่างให้เลือกสรรนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องปรึกษาน้องโก้น้องอ่าน้องก๊อฟนะท่านก๊อฟ เล่นเกมเก่งๆหลายๆคนนะ อ่านี่ประลองไม่ต้องนะฮะออกไปก่อน อ่าก็มาเล่นตามที่เขาแนะนำแล้วกันนะฮะ รางวัลบทเนี่ยก็รับไปมีอะไรบ้างหนึ่งถึงแปด นี่ นี่อาวุธนะฮะใส่อาวุธได้ด้วยนะฮีโร่นี่ เรายังไม่มีใครใช่ไหม อัพขั้นก่อนเลยอันดับแรก สิบเก้าไปเลยครับผมตัวเดียวให้มันหนาวๆไปเลย นี่อาวุธสีฟ้าใส่ไป คือมันมีภาษาไทยแล้วมันง่ายครับสำหรับเกมนี้นะฮะแล้วขอบคุณมากที่เขาทำภาษาไทยให้ด้วยนะ ไอตอนนั้นไม่มีภาษาไทยนี่เรางมกันชิบหายไปป่วงเลย เชื่อไหมผมแปล skill แบบโอ้โห เยอะ เอานะครับผมก็ออกไปลุย น่าจะมี auto ได้แล้วอ่ามาแล้ว แต่ผมว่ากราฟิกมัน drop ลงไปหน่อยนึงนะ อ่านะครับผม นี่ภาพสวยงามมาก ก็ประมาณ gameplay คร่าวๆประมาณนี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนัดเอ่อ นัดเล่นเซิร์ฟไหนด้วยเนาะ ประมาณนั้นไงฝาก เกมนี้ไปด้วยพรุ่งนี้เจอกันนะฮะไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับนะฮะ